ก็ข้อดีข้อเสียวิ่งรถตอนกลางคืนนะครับ พอให้ความรู้แมงเยอะมากนะ ทีนี้แมงเยอะมันมาชนพวกกระจงกระจกกระจังหน้านี่มันเข้ามา ดูดูดูโอ้โหเต็มเลยครับ อันนี้เพราะผมไม่ค่อยได้วิ่งนะครับตอนคืนอะ แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าต้องล้าง ดูแผงรังผึ้งสักหน่อย นะครับ แผงรังผึ้ง แผงอินเตอร์แผงหม้อน้ำพวกเนี้ยนะครับ มันจะไปโดนแมงสะสมสะสมตอนนี้ มันจะจะไม่ระบายความร้อนนะครับ ก็ดูด้วยนะครับ เยอะมากนะครับ แต่ข้อดีก็มีประหยัดน้ำมันนะครับ รถวิ่งดีไหลนะครับเพราะกลางคืนนะนะครับ ให้ตรวจเช็คดูนะครับ ตาม นี้เลยนะครับ ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ